สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากกินตำมาม่าอีกแล้ว แต่จะเป็นตำซั้วมาม่าใส่หมูยอนะคะ ก็ใส่หลายอย่างอะ ใส่ผักลวกด้วย ใส่ถั่วยาวด้วยนะคะ มาดูซิว่าหน้าตาจะน่ากินหรือเปล่านะคะ ช่วยดูพิจารณาด้วยนะคะ เพราะว่าไอ้เราก็ทำตามที่เราชอบนะเนาะ เราก็ไม่ได้ทำขายให้ใคร ก็เลยอยากจะทำโชว์ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะคะ มาดูค่ะว่าน่ากินหรือเปล่า นี่ค่ะ ตำซั้วมาม่า ใส่หมูยอ ใส่ถั่วยาวนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปลีลวกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวโคลีโคลีให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าเส้นมาม่าของเราจะได้อมน้ำ จะได้ดูดน้ำตำเข้าไปในเนื้อ ในเส้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ เอ๊ะ เราก็ไม่ใช่แม่ค้าเนาะ เราก็ทำตามที่เราถนัด ยังไงคะ สีสันสดใสน่ากินไหมคะ สีสันจี๊ดจ๊าดน่ากินหรือเปล่า โอ้ ดูพริกสิ วันนี้ใส่พริกไม่เยอะค่ะ ประมาณ 10 เม็ดนี่แหละนะคะ นี่ไง ได้ที่หรือยังคะ มาพร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวคนๆ ก่อนแป๊บนึงนะคะ ถ้าเราใช้สากโขลก เดี๋ยวเส้นจะเละนะคะ เส้นจะไม่สวย เราจะใช้วิธีคนโคเลโคเลโคเลดีกว่านะคะ ไปค่ะ เรามาทานด้วยกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเทใส่ถาดกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปค่ะ